สวัสดีครับ ECU รีแมพเพาเวอร์ X จังหวัดเลยนะครับ วันนี้เจอกับ 1.9 ปี 2019 นะครับ ตัวนี้นะครับ มารีแมพเพาเวอร์ X สเต็ป 3 นะครับ พร้อมฟังก์ชันเดินหอบนะครับ ควัน 60% นะครับ นี่ครับ จัดทรงจัดอะไรมาอย่างหล่อๆเลยนะครับ ยางบางๆนะครับ เดี๋ยวมาสอบถามเจ้าของรถกันดูดีกว่านะครับ ชุบ สวัสดีครับน้องอลิครับ
สวัสดีครับ
มันไหมครับ
มันครับ
รถเคยรีแมปมาแล้วเมื่อก่อนเป็นยังไงครับ
เดินไม่ดีครับ <laughs> เดินไม่ดี
เดินไม่ดี สับระเบิดไหมครับเมื่อก่อน
สับระเบิดแต่ก่อนสับระเบิดไหมไม่ระเบิด
โดนรีแมพเพาเวอร์ X เข้าไป
โอเลย <laughs> โอเคนะครับ
สับระเบิดได้แล้วนะครับ
ครับผม
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงเบิ้ลตัด แล้วก็ดูลองดูสัก 3-4 เกียร์นะครับ นี่นะครับ มีเดินหอบด้วยนะครับ สเต็ป 3 นะครับ อ่ะ เรามาฟังเสียงเบิ้ลตัดกันดูนะครับ อ้าวน้องอเล็กเบิ้ล ตัดได้ดังนะครับ อ้าว มาดูรถวิ่งดู พร้อมแล้วนะ เอาเบรกมือลง ก็จะหนึ่ง พร้อมแล้ว ไป นี่นะครับ ตัดได้ดังนะครับ สเต็ป 3 ECU Remap Power X นะครับ สับก็ระเบิดดังเหมือนกันนะครับ สนใจยังไงติดต่อมาที่ทีมงานช่างแบงค์จังหวัดเลยนะครับ 0857395125 ช่างอาร์มรีแมพเพาเวอร์เอ็กซ์เมืองเลย โอเคครับ ขอบคุณครับ